ความสุขจากตัวเราเนี่ยมันเกิดจากการที่เราเนี่ยได้เห็นตัวผลลัพธ์ของงานที่เราทำค่ะ ทุกครั้งที่เราได้ลงพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นลงไปในพื้นที่วัดลงไปในดูแลพื้นที่ชุมชนต่างๆ หรือองค์กรที่เราทำเรื่องขององค์กรสุขภาวะเนี่ยเราได้เห็นความร่วมมือร่วมไม้ของเขาได้เห็นวิธีการที่เขามีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพดีขึ้นเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเป็นความอิ่มของเราในเรื่องของการทำงาน ว่าเราได้ทำงานกับสังคมอะค่ะสสสเรามีหน้าที่ในการที่จะสนับสนุนให้แบบว่าเกิดกระบวนการขับเคลื่อนงานด้านสร้างเสริมสุขภาพเพิ่มขึ้นนะคะ ผลงานที่เราทำต่างๆอะค่ะมันทำให้เกิดความตื่นตัวด้านการสร้างเสริมสุขภาพ บางทีการสร้างเสริมสุขภาพเนี่ยไม่ใช่เกิดจากตัวเราอย่างเดียวแต่ว่าคือการที่เราจะต้องดูแลสุขภาพคนรอบข้างให้มีความสุขด้วยอะค่ะ ผลลัพธ์ที่เห็นนะเราพบว่าใช่ก็คือความสุขมันเป็นความสุขที่เราได้จากการทำงานนะคะ ความสุขที่ว่าเนี่ยเริ่มจากการที่เราให้เนาะให้ทั้งความรู้แล้วก็เรื่องของการสนับสนุนทุนเรื่องขององค์กรสุขภาวะนะคะ ที่เขาตั้งใจแล้วก็รู้สึกเห็นประโยชน์ในการทำงานสร้างเสริมสุขภาพ ว่ามันไม่ใช่ดีต่อตัวเขาเองอย่างเดียว คือสามารถขยายผลให้กลับมาดูแลสุขภาพคนที่เขารักอะค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญในเรื่องของการทำงานค่ะ